นะคะเพื่อนๆ
ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้โครงขึ้นให้กับมะระขี้นกแบบนี้นะคะ
มามัดติดกับฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะ ให้ให้คล้าย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตมะระขี้นกกันเลยนะคะ ว่ามะระขี้นกที่เราปลูกไว้ในตะแกรงฝาครอบพัดลมนะคะ ซึ่งเราทำเป็นค้างให้เขาไว้ชั่วคราวแล้วนะคะ ตอนนี้เขาไหลเต็มเลยนะคะ ยอดเขาเลื้อยหาไปทั่วแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดเขาเลื้อยไปทั่วแล้วค่ะ ยาวมากเลยนะคะ วนรอบพัดลมแล้วนะคะหนึ่งรอบเราจะต้องเตรียมทำค้างเพิ่มให้เขาแล้วละค่ะ และตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเริ่มติดดอกแล้วนะคะ ติดดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้กินผลเขาแล้วละค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะ ว่าเราจะทำค้างแบบไหนเพิ่มให้เขาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะนี่นะคะ กิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้เขาก็แตกออกมานะคะ แตกกิ่งออกมานะคะ แล้วก็เป็นยอดใหม่นะคะ อันนี้เป็นยอดใหม่กำลังไหลขึ้นไปบนฝาครอบพัดลมนะคะ แล้วก็กิ่งเดิมของเขานะคะนี่ค่ะ กิ่งเดิมที่เราบอกว่าเราจะสามเราจะพันเขาให้อยู่บนฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะนี่ค่ะเขาก็เลื้อยบนฝาครอบพัดลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มติดดอกแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูดอกเขาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ติดดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ติดดอกแล้วค่ะหนึ่งแล้วก็สองนะคะสองดอกแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็หนวดเขาตอนนี้หนวดเขาเริ่มยาวแล้วนะคะ ยาวเพื่อไปหาต้นมะม่วงแล้วค่ะ ตอนนี้ยาวไปต้นมะม่วงแล้ว เดี๋ยวเราต้องทำค้างเพิ่มให้เขาแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาขึ้นต้นมะม่วง เราจะเก็บเขาไม่ได้นะคะ เราเลยต้องต้องทำค้างเพิ่มเพื่อให้เขาอยู่ในค้างที่เราสามารถเก็บลูกของเขาได้นะคะ ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็แต่ละกิ่งก็แตกออกมาเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แตกกิ่งออกมานะคะ แตกกิ่งแล้วก็ติดดอกนะคะกำลังงามเลยนะคะ ยอดใหม่ก็งามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะทำค้างเพิ่มแบบไหนนะคะเพื่อนคะเราก็ไปหาท่อ พี วี ซี เก่าๆนะคะ ไอ้นี้ที่เราทำโครงหลังคาไว้ให้กับ ที่เราปลูกผักสลัดไว้นะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ปลูกผักสลัดแล้วนะคะ เราก็ยังเก็บโครงหลังคาไว้ เราก็จะเอาเก็บโครงหลังคานี้นะคะ มาใช้ให้กับมะระขี้นกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำค้างให้กับมะระขี้นกกันนะคะว่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะเอาไว้แต่งยังไงกับฝาครอบพัดลมนะคะ เพื่อให้มะระขี้นกเนี่ยเลื้อยขึ้นบนค้างนี้ได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เพื่อนค่ะตอนนี้เรายกเขาลงมาจากต้นมะม่วงเลยนะคะ เพื่อที่จะมาทำค้างไงคะเรามาดูนะคะที่อยู่เขาเลื้อยอยู่บนฝาครอบพัดลมนะคะ ที่เขาไหลขึ้นมานะคะ ต้นนี้ก็แตกดอกนะคะ อันนี้ก็ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาบอกไว้ว่ามะระขี้นกนะคะ อายุอายุเขาที่จะออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินได้เนี่ย ก็ประมาณสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันนะคะ อันนี้เขาเริ่มติดดอกแล้วนะคะ ยังไม่ถึงสี่สิบห้าวันนะคะ ติดดอกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เขาก็แตกกิ่งออกมาใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แตกกิ่งออกมาใหม่แล้วค่ะ ค่ะกำลังงามเลยเลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะ ก็ง่ายในการสะดวกย้าย แล้วก็เราสามารถเก็บลูกเขาได้ง่ายเลยแหละค่ะ เราสามารถไปห้อยตรงไหนก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำค้างเพิ่มเติมให้เขาเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆคะนี่นะคะ เราก็จะเอา ท่อ พี วี ซี อันนี้นะคะ ท่อ พี วี ซี อันนี้ค่ะ เราก็จะเอามา ทำโค้งแบบนี้นะคะทำโค้งแบบนี้ค่ะ เพื่อไปติดที่ฝาครอบพัดลมนะคะ เพื่อให้เป็นโค้งให้เขาเลื้อยได้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ก็เอา เอาท่อ พี วี ซี นะคะ เพื่อนๆ มามัดติดกับฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะ ให้ให้ปลายของเขาอยู่กึ่งกลางกับ ฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาลวดมัดเลยค่ะ เราก็เอาลวดมามัดข้างนี้ไปก่อนเลยนะคะ ข้างนี้ก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็มัดอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็ดูความยาวตรงนี้นะคะ ให้ balance กันค่ะ ความยาวตรงนี้ให้ให้ balance กันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มัดอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ มัดอีกข้างหนึ่งเราจะใช้เชือกก็ได้นะคะ เราจะใช้เชือกมัดก็ได้ค่ะ ใช้เชือกมัดก็ได้นะคะ ถ้าลวดไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าบางทีลวดเราเราสามารถ เขาความแข็งของเขานะคะ เราทำให้เรามัดได้ยากค่ะ เราก็ใช้เชือกได้นะคะ เชือกรัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนวดเขาจะตามมาหาเลยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักมากเลยนะคะ เขาลวดเขา หนวดเขาเลื้อยไปเรื่อยเลยนะคะ เลื้อยยาวขึ้นเรื่อยทุกวันเลยค่ะ ลวดหนวดเขาขยับขึ้นทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้โครงที่หนึ่งแล้วนะคะ โครงที่หนึ่งนี่ค่ะ เราขึ้นโครงแบบนี้นะคะ อยู่บนหลังฝาครอบพัดลมแบบนี้ เราก็จะขึ้นโครงที่สองเลยนะคะ โครงที่สองค่ะ ให้สลับหวานกันนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราขึ้นแล้วนะคะ เราก็มามัดอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ อันนี้เป็นโครงที่เราขึ้นของ ผักสลัดไว้นะคะ แต่เราไม่ได้ใช้แล้วค่ะ เราขึ้นโครงทำร่มให้ผักสลัด ตอนนี้ผักสลัดเราไม่ได้ปลูก เราก็เก็บโครงไว้ เราก็เลยเอาโครงมาปลูกมะระขี้นก ทำโครงให้กับทำค้างให้กับมะระขี้นกแบบนี้นะคะ เป็นของเก่านะคะ ที่เราเอานำกลับมาใช้ใหม่
แล้วเราก็ผูกอีกฝั่งนึงเลยนะคะ ให้ทั้งหมดไปสี่มุมค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็นทั้งสี่มุมเลยนะคะ เราก็มาผูกอีกฝั่งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุนมาเลยค่ะ แกนพัดลมมาเลยค่ะ ให้อยู่ตรงข้ามกันนะคะ เขาจะได้ balance กันพอดี ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้โครงขึ้นให้กับมะระขี้นกแบบนี้นะคะโดยใช้ท่อ พี วี ซี ค่ะครอบไว้บนฝาครอบพัดลมนะคะสองเส้นนะคะแล้วก็มัดเป็นรูปทรงทรงโค้งแบบนี้นะคะเพื่อให้เขาขึ้นมาอยู่บนโค้งอันนี้ได้ค่ะนี่ค่ะเราก็จะได้โค้งให้มะระขี้นกตอนนี้หนวดเขากำลังหาที่จับนะคะแล้วก็ดอกเขากำลังออกเรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะกำลังสวยเลยนะคะกำลังเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะเขากำลังไหลคุมบนฝาครอบพัดลมนะคะเดี๋ยวก้านที่เขาแตกออกมานะคะเขาก็จะทะลุเขาก็จะทะลุตรงนี้ออกมานะคะก็มาอยู่บนฝาครอบพัดลมแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะเราก็จะได้ที่ฝาครอบพัดลมแล้วก็เอามาใช้เป็นค้างแล้วก็เอาท่อ พี วี ซี นะคะมาทำเป็นค้างอีกรอบนึงค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะเราก็ได้ทำค้างให้กับมะระขี้นกเพิ่มเติมนะคะนี่ต้นเขาที่เขาสูงแล้วก็เลื้อยขึ้นไปบนค้างฝาครอบพัดลมเรียบร้อยนะคะ เหลือเป็นวงกลมนะคะเราพยายามบังคับเขาให้อยู่บนวงกลมบนฝาครอบพัดลมแล้วเราก็ต่อค้างเพิ่มให้เขานะคะเพื่อให้ความสูงเขาจะได้ไหลขึ้นไปได้นะคะหนวดเขาตอนนี้กำลังจับ ต้นไม้ไปทั่วแล้วนะคะตอนนี้จับฝาครอบพัดลมไปเรียบร้อยค่ะตอนนี้เราก็จะได้ค้างใหม่ให้เขาเพิ่มนะคะนี่ค่ะเราทำลักษณะแบบนี้ค่ะเนื่องจากว่าท่อ พี วี ซี ที่บ้านเราเหลือนะคะเราทำปลูกผักสลัดของปีก่อนหน้านี้นะคะแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วค่ะตอนนี้เราไม่ได้ปลูกสลัดนะคะเราก็เลยเอาเก็บท่อ พี วี ซี นี่แหละค่ะมาใช้ให้เกิดประโยชน์คือมาใช้ซ้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะตอนนี้เราก็ได้ค้างมะระขี้นกที่น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะและก็ประหยัดพื้นที่ค่ะเราต้องการไปแฝงตรงไหนก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นลวดเป็นลวดเป็นลวดแขวนนะคะเราไปแขวนใต้ต้นมะม่วงมุมไหนก็ได้ค่ะที่เราสะดวกนะคะและเราก็สะดวกเก็บด้วยนะคะเมื่อเขาออกลูก ตอนนี้เขาติดดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆติดดอกแล้วค่ะมะระขี้นกอยู่ในขวดน้ำอัดลมนะคะ ติดดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอดูผลผลิตกันนะคะว่าเขาจะออกลูกขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าประมาณ สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบ วันนะคะ เขาก็จะติดลูกค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะทำค้างเพิ่มให้มะระขี้นกค้างใช้ฝาครอบพัดลมแล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี เราก็ทำได้นะคะ คนพื้นที่น้อยสามารถปลูกได้ค่ะ ปลูกมะระขี้นกทานเองนะคะ ปลูกมะระขี้นกไว้ทานเองค่ะ เพราะมะระขี้นกมีประโยชน์มากเลยนะคะ ช่วยเรื่องการระบายช่วยเรื่องหลายอย่างค่ะ มีมาหมดทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ปลูกมะระขี้นกแบบนี้ก็ก็ปลูกได้นะคะ เรากินเก็บกินได้สะดวกและก็สบายเลยละค่ะ ค่ะก็คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ